ไม่ได้รู้เห็นไม่ได้ผ่อนมาจากตรงนู้น
ปกติค่อยจะห่มผ้าห่มมาด้วย
ป้าดาเราไปอบอุ่นดี ป้าดาจะนั่งฟังป้าดา
เออ
นั่งฟังไหน
อ่าเห็นหมดอ่ะฟองเขาน่ะโอ้
ยิ้มแล้ววะ ไม่เอาเอาวะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตคนละหนึ่งเม็ดมันยาวบ่ ลุงช็อกโกแลตคนละหนึ่งเม็ด วันนี้ลุงก็จะแจกของขวัญ
ฝากจากฮ่องกงนะ
ของฝากจากฮ่องกงนะวันนี้ นะวันนี้นะมีช็อกโกแลตด้วย อยากกิน เออธรรมดาเนาะของฮ่องกง
น้ำมนต์กินหมดคนเดียวกล่องหนึ่งเมื่อคืน กินทองหมื่นหมด
เราก้อนเดียวก็เรียก
ไว้ก้อนมันกินเมื่อคืน
ไม่เด็กวัยรุ่นชอบอยู่แล้วช็อกโกแลต อาชีก็ชอบนะ
อ่ะ
ก็ชอบไหมช็อกโกแลต
คนละก้อน
ชอบไหมอ่าไม่ชอบ
คนละลูก
แฟมิลี่นะคะตุ่ม
ของแท้ได้นี่ฮ่องกงได้เนี่ย
กินข้าวนะคะช่างก็แต่งตัวจะ
ชา อนุ
ตาย
ปุ๊มิว ชา
หมดพอดีแหละหมดพอดี
อ้าวทางนี้เอา
ไป
กาจีอะไรบอก
สามคนมาลุง
แล้วแต่เจ้าแล้วมันจะพอกันเปล่า
อ้าวน่าจะพออยู่
อ้าว
ที่มาไหม
ขอบคุณค่ะ
แม่ดากับนาดี
โอ้ยน่ะ
โอ้ยอย่างนี้คนมีคนเดียวกัน
อ่ะพินิจเอา
แบ่งเอาเนี่ย
เอายังไงนั่นน่ะเอายังเอายังก้อนหนึ่ง เยอะยังอ่ะครับ อ้าวเหลือของกูทีนี้
เสือยังไม่ได้ลุงเสือยังไม่ได้
จะห้าก้อนของกู พี่นิดสงสัยว่าทำไม ของใหญ่ไม่ออกไปจากวังปู่เลยเมื่อคืน ดวงลิสุเจ้า ชาวบ้านมันมีผู้ใดจักคนพาดผมว่า
วาระปู่คนเอาไว้
บอกแล้วว่าว่าปู่สงสัยจะให้ ยูทูบ
พี่ดูกันซอยงานดักก็คนกูไปบ้านเนาะโอ้ยยัง
คือจังว่า บ่ออกไปใส่เลยเด้
คือน่าเอาใหม่
โอ้มันเป็นอย่างเนาะมันจะเอามารวมงานก็ได้ เออ อยู่บ้านเพิ่น
เปล่ากันยังมีมาอยู่
อุตส่าห์อุตส่าห์บอกของ เอฟ ซี มามาร่วมเลยน่ะของไม่ใช่ของ เอฟ ซี ซื้อได้ตู้เย็นน่ะของนางม่าน
เยอะเยอะไทยบ้านได้
เออยังไงได้บ้านน่ะได้นะ
ดวงแล้วลุง
เขาก็ลุ้นลุ้นจะว่า เออเนาะละได้เนาะลุ้นกัน
ไอ้ ผมไม่อยากได้อันนั้นก็ยังไม่ได้เอาขนมมา คุกกี้เอา
ชี้ชี้ เอาโทรศัพท์ให้แอนหน่อยในกระเป๋าอ่ะ
นี่ เป๋านี่บอก เอาเป๋านี้
มากินข้าวปะพี่เนี่ย
มากินข้าว
ไม่ใช่เครื่องนั้น เครื่องของแอนอ่ะไม่ไม่อีกเครื่องนึง
ไอโฟนเครื่องใหญ่ๆอ่ะปลาหัวหมาน่ะรุ่นใหญ่ๆน่ะ
เจอไหม เจอไหมลูก อยู่ในนี้เปล่า
บ่เห็นแล้วนี่อยู่ตรงนี้
อยู่นั้นหรือเปล่าหนึ่ง
จับเทออกเลยเทกระเป๋าออกเลย
จำโทรศัพท์แอนได้ไหม
ตัวไหน
อีกอันนึง
ไม่ใช่
เออเออนั่นแหละ
เออนั่นแหละ
ผ่อนหมดแล้วนะ
ซื้อไหมหรือผ่อนเบิร์ดอะไรเอาไปอัปเกรดรุ่นใหม่สิบหก Pro Max
แอนไปผ่อนที่ไหน
ถ้ามันจะปวดเพื่อนค่อยค่อยสลึงอ่ะ
แอนไปผ่อนที่ไหน
ไปเลย
เพื่อน
โอ้ยดีจัง
เปอร์เซ็นต์
ฮะ
บัตรเพื่อน
หรอโอ้ดีจัง
ไอโฟนน่ะบ่ เกินหกพันบ่
มันแปลกแปลก
แล้วกี่ยบัตรประชาชนมา
เอา
กี่ยบัตรประชาชน
พี่เสือ
แอน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนมัน
ได้ยัง
ไอ้นี่รหัสบัตรประชาชน
มีลูกมีหลานกี่คนดูนะเขาเอาเกือบหมดเลยเนี่ย
เสือ
เพื่อนลูกสาวเจ้า
บัตเตอร์คุกกี้
ได้ของแม่ก็ได้
พี่อิ่มแล้วเปล่ากินข้าวเยอะแล้ว
เจ้าได้เสือกูจะใครได้เสือเอาได้เสือก็เอา
ตอนนั้นนะหนึ่งทำหนึ่งอะไรมันละไม่ข้อจมกับมันไง
ที่มันบักครับเนาะ หน่อยใจเด้ เดี๋ยวดัดไปให้ได้ยินด้วยเนาะ
เอาสีหยางสีเหลืองบ่เหลืองเนาะ
ตอนหน้าก็ ตอนหน้าแล้วรับหลังก็เอื้นมานี่บ่ บ้อมจะขึ้นไปภูเขาเนาะ
เจ้ามือเองที่บ่ถึงจ้ะ
เมื่อใดได้เอื้นไอ้หนึ่งเมื่อนั้นเมื่อนั้นละสิบ่อยู่บ้านสิอยู่บ้านบัดมื้อน่ะบ่เป็นไรล่ะ อ๋อว่าบักหน่งมันมา บักแหน่งมันเฮ้ยที่เขาดี
เกิดก่อนคอยจะเดินอย่าหวัง
โอ้ยก็สับภาษาวามีก็ว่าเนี่ยเนาะจักเดือนก็ยาดอก
เขาคนกินแซ่บไปแล้ว
ไป พูดทั้งยีท่าทั้งอานนท์หมดแล้วนะนะ
จากวางโป่งเลยอะไรเหรอ กินข้าวมือหมด
คืน สิบกว่าก่อนเดียวมั้งคืนมาเมามาเมา
เห็นไปเห็นมาได้เชื่อ
เก่ง
ใส่เลยใส่เลย
คนน้ำบุก
เออใส่เลยเขาอันนั้น
เอามาจ้างค่อยไม่ต้องไปร้าน
ไม่กันพูดซอยกันแน่กันว่ามัน
ในคอมเมนต์น่ะช่องพี่นวัดเมื่อเช้าเนี่ย
นะคะมันเกิดแล้วเนี่ย
คอมเมนต์ช่องพี่นวัดเมื่อเช้าเนี่ยว่า
แล้วบอกเออหนึ่งสองสาม
นี่มือไปซ่อม
ได้
พี่ไปซ่อม
ว่าเรื่องหนึ่งสองสามมันบอก
เขาเขาบอกว่าปีหน้าน่ะเขาให้แสดงความคิดเห็นมาแต่ปีหน้าทำกล่องพลาสติกใสเลยแต่แบบคนไม่ใช่ลูกบอล
หาวิธีแก้
สลากกินแบ่ง
มันสลากกินแบ่งรัฐบาล
สลากกินแบ่งรัฐบาล
โลกออกมา
หนึ่งเจ็ดศูนย์หกหนึ่งสามหนึ่ง
เฮ้ยอันนี้มันก็ไม่ได้โกหกใครนะล้วงใครล้วงมันนะ
ใช่
เอาค่าสวยค่อย
หนึ่งสามเสียหกคนหรือยัง
แม่ค่อยอุตส่าห์เล็งเครื่องซักผ้าค่อยยังไม่ได้เสื้อตัวเดียวเลย
ไม่ต้องคิดไกลเนี่ยแอดมินเนี่ยแอดมินทำฉลากเองแท้ๆยังจับได้เสื้อ
เออมันได้สไตล์กอดตู้เย็นเครื่องซักผ้าไว้อยู่
ขนาดอุตส่าห์เงียบ
สาธุเอาลูกต้องได้แล้วต้องได้เลย
ได้เสย
ลุงงั้นยังเรายังคุยเดี๋ยวไม่จบจริงๆนะทองคนละหนึ่งสลึงพนักงานเลยอยู่สามคน
กล่องอะไรกล่องเสื้อบนนี่
ไม่ทำสุกี้นี่เราบอกเขาเลย
สุดไปกินยาถูกก็กินยาแล้วซื้อเอา
ไม่ได้หลอยนอกเวลางาน มันคือรายได้เพิ่มเติมนะคะคุณตา
คนละซอยคือครบ
พรุ่งนี้ไปกรุงเทพกับไปซื้อมาฝากแอดมินเขา
เฮ้ยแม่สุธานบอกว่าจะให้ของขวัญทุกคนที่นา
นี่เราไปไม่ได้อยู่นา
อีเขาพูดเช้าของญาติที่มันบอกจะบอก
ทุกคน
ทุกคน
คนละหนึ่งพันบาท
พูดก็หาค่ามันคนละสองร้อยสองร้อยไว้
กล่องสับลาบอยู่
เหลือคนละแปดร้อย
กล่องสับลาบตัดเสียงเอาเอาสภาพ
เอาแต่ภาพไม่ใช่กินข้าว
เอ็นออกหนาก็มูเลย
ให้เขาโอนมาจะได้ไม่ต้องหาค่าน้ำมัน
มันต่อทองสลึงนั่นคอย
ก็เอาเข้าบัญชี
จะมาว่าก็เหลือสุกี้จะแปลว่าทอง
แล้วก็เอาน้ำ
ที่แรกว่าไม่ว่าเรา
มามาเออคนบ้านนู้น
ไม่ไม่อยากเชื่อว่าลุงเต่าอยากเป็นเพื่อนกับลุงพลปุ๊บ
ได้เลย
ตู้เย็นให้เพื่อนกัน
เอาโยม
ได้เสยเนาะ
ให้ลูกเพื่อน
ปาฏิหาริย์เลยนะ
ไปเออขึ้นไป
เอาอีนี้
เราพิมพ์มาอีบัดนี้วะเฮ้ยเพื่อนสนุกเลยเพิ่นว่า
ปาฏิหาริย์จริง
เออสนุกเลยอยู่
จมมานะ
จมมา
จมมา
มันแปลกตรงไหนบอกแต่ว่า
อยากให้ลุงพลได้
ทำอะไรต้องกันเคย
ลุงลุงเต่า
อ่ะความผูกพันเห็นไหมไอ้น้อยกับเสือเห็นไหม
ลุงเต่า
ไอ้น้อยจับได้ของเสือน่ะ
อย่าว่าแต่ลุงพลเลยลุงพันกับลุง
ไอ้ จับได้ของแม่ตัวเองของพี่แอนนี่ดูครอบครัว
เออเนาะ
จริง
มันโยงกันหมดเลยเนาะ
ค่อยว่านะค่อยว่านะเอ็นน่ะท่องไว้
แอนก็อยากได้กระทะส่วนได้กระทะอีก
จะบอก
เดี๋ยว
ได้
ป้าดา
เอ้ยไม่ได้
คอยกระท่องเหมือนกันคอยอยากได้กระทะ
บ่แต่ไม่ได้
คอยท่องในใจยังไม่ได้
ค่อยค่อยยังท่องเครื่องซักผ้าใหญ่ๆค่อยยัง
โอ้เราเราเราอยากได้กระทะเห็นแต่บางคนอยากได้กระทะ
เพราะว่าอยากจะได้กระทะเพิ่นมันเพี้ยนเป็นกรอบพระไม่ใช่กระทะ
ไม่ลุงบอกว่ากอบพระกอบพระกอบพระมันก็เลยได้ดังปากลุงไง
พี่แอนได้อะดิ้นเป็นกิ้งเลยอะ
ไม่คอยคอยคอยตลกคำพูดลุง
ปีปีที่แล้ว
คือแบบไม่น่าเชื่อว่าลุงแกจะถ่ายแม่น
มาเขาจะเว้าเด้อ
โอ้โหคอยแบบ
ลอตเตอรี่มาเขาจะเว้าเด้อ
อืม
เจ้าก็เราออก
บ้านบ้านลุงบอกว่าอะไรนะกระเบื้องแพ้ตะออนตู
ได้จริงด้วยอ่ะ
ได้จริงอะไร
นาฬิกา นาฬิกาใหญ่
นาฬิกา
เหมือน
กระดาษห่อ
เหมือนแผ่นกระเบื้องเลยอ่ะเหมือนแผ่นกระเบื้องอย่างเงี้ย
ได้เพิ่มเอา
เออ
มันมันปิดไม่ได้เลย
ไม่ลุงทายถูกตั้งแต่แรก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 แล้วเนาะ
หลายคน
ไอตีบอกให้เอาผ้าแดงมาคล้องเอวให้ลุงเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเมื่อเช้า
ผ้าสามสีเลย
ปีนี้ลุงพันธุ์ก็ดีที่สุดปีนี้
สายช้า
ใจช้า
แอดมินน้อย
แต่แกก็แกก็คงปวดหัวน่าดูอะต้องทำนู่นมันจะมาติดบ้านมัน
บ้าน
ไม่ได้เลยเนาะ
บ้านไหนทักไลน์มาก่อนบ้านนั้นได้
ก็มีสองบ้านนะ
เอา
อ๋อ
แบ่งกัน
ก็ปีที่แล้วไม่น้อยซื้อให้นะป้าป้าคำใสกับลุงพันธุ์อ่ะอันก็ทำบุญอ่ะซื้อให้ ปีนี้ก็ได้อีก
เอาขอซื้อตัวแล้วเป็นเป็นเพื่อนลูก
เดี๋ยวบอกว่าจะเราไปบ้าน
เอาก็บ้านหนึ่งเอาเครื่องทำ
ยังไม่มาอยู่ล่ะยังจะเลิก
เย็นล่ะ
ให้บ้านหนึ่งพันสองอ้าวแล้วบ้านหนึ่งก็ถามอ่ะมันเครื่องทำบุญไปไหนล่ะ
อืม
เอาให้บ้านสองไปแล้ว
ไปไปหาซื้อลอตเตอรี่ลุ้นเลขที่จับได้เมื่อคืนไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบ
ไปซื้อเอาแล้วเขาบอกคนราศีมีนโชคดีหลังปีใหม่
เมาเมนก็ได้
ไอ้มันของค่อยอยู่ของค่อยน้อย
เครื่องซักผ้าเนี่ยสงสัยจะเป็นของแอดมินน้อยปั๊บ
ให้แอดมินจับเลยเปียกเกาะตลอดเวลาผ่านที่ไปอยู่
ไอ้นั่นก็ตลกนะบ่าวนุกับภาษาได้น้ำหอมเหมือนกัน
เขาก็บอก
น่าจะฝรั่งเศส
เดี๋ยวเสือภาษาภาษาอุตสาห์บอกว่า
เออ
เฮ้ยน่าจะได้ชิ้นใหญ่สักหนึ่ง เสียดายจับได้สี่อะไรนะสี่หกสี่เจ็ดโอ้เกือบแล้วสี่
ทุกคนเหลือสักอย่างนึงมันดึงเขาน่ะเอาเพิ่มกันก็งงคือเด็กกูก็งงอ่ะหรือว่า ให้บ้านก็จะได้หลายอยู่ไงไม่ได้เลย
แต่นาเดียนะได้ถูกใจนาเดีย
นั่นนี่ได้เหรอ
ได้อันมอ
ของจ่าเอ็ม
จ่าเอ็ม
ไปซื้อด้วยกันไงไปซื้อด้วยกันกัน
ทั้งปิ้งได้ทั้งปิ้งย่างแม่ดาก็ได้ปิ้งย่าง
มันได้เลยมันมีบอกตะกี้นะ
มันมีเอาที่จะหมอ
แล้วนั่นของใครนั่นนั่นน่ะหม้อหม้ออบอะไรของใคร
อันนั้นของประดับ
ของไอ้มืด
บอก
หม้ออบลมร้อน
อุ้ยของพี่แอนน่ะป้าจับได้ไหมเมื่อคืนนี่น่ะป้าเป็นคนจับพี่แอนได้ใช่ไหม
จริงบอก
ใช่ไหม
บอจะจับตู้เย็น
ไงของยูทูบเบอร์น่ะ ของยูทูบอ่ะ
ของยูทูบ
ก็จะจับแดงๆอ่ะกล้องแดงๆ
เออ
ก็แรง
ก็ใส่ของพี่แอนพี่แอนมาจับต่อป้า
ใช่ใช่
แล้วก็ลืมเลย
กล้องแดงที่จะให้
ก็ยังถามเนี่ยของพี่แอน
หม้อหุงข้าวน้อยกับไอ้ที่เสียบกาน้ำสีดำสองอย่างอยู่ในตัวเดียวกัน
ของพี่แอนเมื่อคืนนี่น่ะ
เออเออราคาเท่าไหร่ยกหกร้อย
ก็พอดีเลยนะน้องโอ
ให้โอ้หมดเลยง่ายๆเลยไปอยู่บ้าน
พอดีเลยป้า
เข้า
ป้า ที่เสียบกระติกน้ำร้อนหม้อข้าวเล็ก ตู้เย็นพร้อมเลยไม่ต้องซื้อใหม่ เนี่ยถามป้าดาได้
ไม่ได้จองถามจองเลย
ไปซื้อด้วยกัน
นี่ได้ยังกันเมื่อคืน
แล้วของซี่
กระถางไฟฟ้า
อะไรลูก
ไปพ่ออยู่ห้องนู้นแหละไปหา
วันนี้ผัดอร่อยใครผัด
คือเจอลูกสาวละมันมันหนาวคือเนื้อยางมาต้ม
แต่แปลกนี่แหละ ตอนแรกนะมันไม่ได้มีกรอบรูปมา มันไม่ได้มีกรอบรูปมา
ไอ้ ที่ไม่สนใจใครมันมาทำมาทำงานทีหลังเพื่อนเห็นไหมแล้วของตัวเอง
ลุง มันตอนแรกมันไม่มีกรอบรูป
คนสุดท้ายด้วยของขวัญนะ
ไอ้นิตยามันมาตอนไหน
เปลี่ยน
นิด
ที่ก็เลยแลกจับ
นิดไหนนิดไปพี่มาพี่มากับพระ
นี่ไงจะได้รวย
ปีที่แล้วก็ได้ก็ได้ครบ
ถ้างงมากจริงนะถ้างง
ค่อยอยากได้ตู้เย็น
เออสงสัย
อย่างน้อยกับตู้เย็นออกเบิดแล้วค่อยต้องได้รางวัลใหญ่หน่อยก็
คือพวกกระทะหมูจงหมูจุ่มนี่เขาไม่ให้เลยนะองค์ปู่ไม่ให้เลย
ให้จับก่อนก็ยังไม่ได้
ตอนแรกเอา
เขาจับจนทุกคนเนาะ
ตอนนี้เอา ยูทูบมาคันน่ะนะลุงพันคนแรกก็ตู้เย็นออก
เออ
แล้วก็เลยจับไปห้าคนก็เลยเจ้าเลยบอกว่าไม่มีเอา
ได้ได้ไหมยูทูบเบอร์เอาหมดเอาเขาจะบ้านไปให้หมดเลย
สำหรับคลิปนี้สวัสดี
ยังไม่ได้อยู่